สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันนี้นักเดินทางขอพาคุณผู้ชมมาเก็บรายละเอียดของบริการร้านรวงทั้งหลายที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสที่ภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นติ่มซำยามเช้า ร้านกาแฟที่มีอย่างมากมาย ร้านชารวมไปถึงร้านขนม และร้านไอศครีมครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้จากนักเดินทางครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือนักเดินทางนะครับเราเริ่มต้นแต่เช้าประมาณ เก้านาฬิกาจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อน เก้านาฬิกาเนี่ยเราไปแวะ รับประทาน ติ่มซำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็มีบรรยากาศที่น่าถูกอกถูกใจที่นี่ในภูเก็ตในตรังในหาดใหญ่ในสงขลามีหลายร้านนะครับที่ในช่วงเช้าๆไม่นิยมรับประทานข้าวกันก็นิยมทานติ่มซำนิยมทานขนมจีนรวมไปถึงพวกโรตีแกงไก่หรือเป็นอาหารเช้าในสไตล์ของคนท้องถิ่นผมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่มีผู้คนแออัด กันพอสมควรกับร้านที่มีชื่อเสียงแล้วหลังจากนั้นก็มาที่บริเวณถนนเยาวราชถนนถลางแล้วก็ถนนกระบี่ถามว่านอกเหนือจากอาหารเช้าในแบบท้องถิ่นแล้วเนี่ย ในภูเก็ตยังมีอาหารเช้าในสไตล์ฝรั่งในสไตล์อินเตอร์มากมายหลายร้าน ใครที่มาแถวๆนี้อยากจะหาอาหารเช้าแบบ breakfast breakfast หรือว่า lunch ก็สามารถได้ หรือจะเป็นขนมปังหรือจะเป็นกาแฟก็สามารถที่จะหาได้เช่นเดียวกันนะครับกับเช้านี้กับร้านกาแฟที่ดูแล้วน่าจะโอเคที่สุดก็คือ Campus Coffee Roaster อยู่ในอาคารเก่าในถนน กระบี่แห่งนี้ น่าสนใจอย่างไร เข้าไปดูข้างในกันครับ
ที่นี่ก็คือ Campus Coffee Roaster คาเฟ่ใต้เกสต์เฮาส์ที่มาพร้อมกับโรงคั่วกาแฟเล็กๆบนถนนกระบี่จังหวัดภูเก็ตที่นี่นั้นจะคัดเลือกเฉพาะเมล็ดกาแฟจากแหล่งปลูกในไทยสลับกับเมล็ดนอกเพื่อให้คอกาแฟตัวจริงได้มีโอกาสสัมผัสกับกาแฟรสชาติใหม่ๆที่แตกต่างจากของเดิม คุณผู้ชมครับก่อนที่จะเป็นร้านกาแฟที่นี่เคยเป็นร้านขายยาการปรับปรุงอาคารจึงไม่แตกต่างจากเดิมมากนักโดยแบ่งเป็นสองฝั่งสำหรับการสั่งออเดอร์ slow bar ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่นั่งรับรองลูกค้า โดยเลือกใช้โต๊ะและเก้าอี้ไม้ไซส์เล็กในแบบญี่ปุ่นนอกจากกาแฟที่มีเมล็ดให้เลือกมากมายแล้วขนมของที่นี่ก็น่าสนใจน่าลองไม่แพ้กันนะครับที่นั่งที่ดีที่สุดของที่นี่ก็คือริมกระจกใครที่มาแล้วอยากจะให้มาสัมผัสกับบรรยากาศของเก้าอี้ตัวนี้ครับ รินคือคาเฟ่ชาพรีเมียมที่หาได้ยากในเมืองไทยนะครับใครที่อยากจะชมความตั้งใจและความพิถีพิถันบนความกระฉับกระเฉงแล้วล่ะก็ก็ขอให้มาที่นี่นะครับ ผมเองนั้นเป็นสายชาจึงหลงรักที่นี่ได้ไม่ยากโดยเฉพาะวิธีการชงชาเขียวมัทฉะที่ผสมนมและใช้แปรงคนลงไปในถ้วยชาแบบที่ผมไม่เคยเห็นที่ญี่ปุ่นและไทยมาก่อนแต่ถ้าว่าเมื่อได้เห็นความตั้งใจของพวกเขาและก็ได้ชิมรสชาติแล้วต้องยอมรับนะครับว่าคัดเลือกชามาอย่างดีมีความหอมและรสชาติที่อูมามิบริเวณข้างลิ้นซึ่งนุ่มนวลจริงๆครับ ใครที่ชื่นชอบหรืออยากจะลองอุปกรณ์ในสายชาที่นี่ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับสนใจมาที่นี่ได้ครับ ที่เห็นนี่คือร้าน The Shelter Coffee สำหรับผมแล้วที่นี่มี character ที่เหมือนกับบาร์ที่อบอุ่นซึ่งบริการทั้งเครื่องดื่มและอาหารด้วยนะครับ แล้วก็มีการบริการทั้งด้านในและก็ด้านนอกที่เหมือนกับนั่งในสวนด้วย ทางนี้เจ้าของร้านมีดีกรีถึงแชมป์ Thailand Aeropress Championship สองพันสิบหก ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของการจัดขึ้นในประเทศไทยเพื่อหาตัวแทนจากเมืองไทยไปแข่งขันที่ดับลินที่ไอร์แลนด์ ใครที่สนใจกาแฟเนียบๆบอกได้เลยนะครับว่ามาที่นี่ครับ และก่อนที่จะไปฟังเจ้าของร้านมีลูกค้าประจำที่นี่ซึ่งเป็นผู้แนะนำให้ผมได้รู้จักกับหลายๆร้านในภูเก็ต มาให้เขาพูดถึงร้านนี้ให้ฟังกันครับ
คือที่นี่เนี่ยคือนอกเหนือจากบาริสต้านะครับที่เป็นก็เป็นบาริสต้ามือรางวัลเลยนะ เป็นแชมป์ AeroPress ในเรื่องของการชงกาแฟ ข้างในเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาทั่วไปเราก็จะมีเมนูอาหารด้วยนะครับบริการ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยด้วยความที่บาริสต้าเราเนี่ยเป็นคน ภาคเหนือเราก็จะมีเมนูพิเศษของทางเหนือเนี่ยแต่ละอาทิตย์ไม่ซ้ำกัน จะเป็นข้าวซอยจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบเอ่อเหนือกับไส้อั่วอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องติดตามว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีเมนูพิเศษครับ
กับกาแฟอะไรคือจุดเด่นของเขาครับร้านนี้เพราะว่าจริงๆที่นี่กาแฟเยอะมากที่ภูเก็ต
จุดเด่นกาแฟที่นี่คือเรื่องของเมล็ดกาแฟนะ เพราะว่าคือตัวเจ้าของร้านซึ่งเป็นบาริสต้าเองเนี่ยจะพยายามไปสรรหาเมล็ดกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นของในประเทศไทยหรือว่าที่ประเทศอื่นเนี่ยเราต้องลองดูว่าวันนี้กาแฟโมร็อกโกอาจจะเป็นรสชาติแบบนี้ หรือกาแฟแม่จันจากเชียงรายก็อร่อยมากเช่นกัน
กับผักเผือกอะไรแถวนี้นี่คือเขาปลูกเองแล้วก็ใช้ในในร้านเหรอ
ครับ อันนี้ถามเหมือนผมเป็นเจ้าของร้านเลยนะครับเนี่ยผมมาบ่อย เขาก็ใช้ผักที่นี่ในการทำอาหารในเมนูอาหารเขาด้วยนะครับ ก็ปลูกผักกินเองด้วยแล้วก็ขายด้วย
คุณผู้ชมครับ ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดี double เลยนะครับ เพราะว่าคุณสงกรานต์จะมาแนะนำให้เราได้รู้จักกาแฟของเขาและร้านของเขาด้วยครับ
ช่วยเล่า character ของกาแฟที่ร้านหน่อยครับ
ก็ blend ตัวนี้จะเป็น blend กาแฟเอธิโอเปีย อินโดนีเซีย อินเดีย แล้วก็กาแฟไทยครับ มันก็ คั่วประมาณกลางๆ ไม่ไม่ขมเกินไป ใช้เป็น base กาแฟนมได้ กาแฟดำได้ ร้อนเย็นครับ
ครับทำไมต้องมากินกาแฟร้านนี้ร้านกาแฟในภูเก็ตมีเยอะแยะเลย <laughs> ร้านนี้มี character อะไรที่ดี
ก็อาจจะเป็นการแบบได้พูดคุยกัน อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ ก็เลือก base กาแฟได้แบบปรุงกาแฟให้กับลูกค้าตามที่เขาอยากจะกินได้อะไรเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับมาที่ภูเก็ตเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากจะให้หาเวลามาทานอาหารเช้าของที่นี่ด้วยนะครับตัวชูโรงก็คือขนมจีนแล้วก็ติ่มซำติ่มซำบุญรัตน์ชาวกรุงเทพหลายคนหลายสายแนะนำให้ผมมาที่นี่แต่ดูเหมือนว่าจังหวะจะไม่ค่อยดีนะครับความหนาแน่นของผู้คนทำให้เลือกอะไรไม่ค่อยได้มากนักแต่ว่ารสชาติของของที่ผมได้ชิมนั้นถือได้ว่าโอเคนะครับ ทิ้งท้ายวันนี้ด้วยมุมมองทางอาหารของเจ้าของร้านเดอะชามที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เล่าเรื่องต่อจากคราวก่อนเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอาหารของภูเก็ตครับ
อืม
อาหารภูเก็ตอร่อยมาก ภูเก็ตนี่มีอาหารให้กินตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นค่ำดึก
อื
คนภูเก็ตเขาบอกแล้วฮะว่ากินห้ามื้อตอนผมเด็กๆผมกินห้ามื้อนะครับอาม่านี่คือแบบถึงได้อ้วนประมาณนี้เพราะว่าเราตื่นมาก็กินเลยก่อนนอนก็ต้องกินเป็นเป็นเป็นสังคมที่กินแล้วเราคุยกับเพื่อนๆว่าเอ้ยเธอมีไลฟ์สไตล์แบบนี้หรือเปล่าเขาว่าใช่คนภูเก็ตนี่ทานกันห้ามื้อ
อืม
ใช่ครับดังนั้นภูเก็ตเนี่ยเป็นเราได้รางวัล City of Gastronomy ด้วยนะฮะของยูเนสโกในจุดนี้
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นเครื่องการันตีเลยว่าภูเก็ตเป็น เป็นเป็นเมืองที่อาหารนี่อันดับหนึ่งเลยซีฟู้ดเราก็สด นะครับ culture ก็มีนะครับผู้คนก็น่ารักถ้ารู้จักคนภูเก็ตจริงๆอ่ะอาจจะเสียงดังหน่อยแต่คนภูเก็ตมีน้ำใจนะครับ
อ่า ถ้ามาภูเก็ตต้องทานอะไรบ้าง วันละห้ามื้อ
ครับ
เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำในแต่ละมื้อแต่ละเวลาควรจะทานอะไรบ้าง
ครับเอ่อเช้าเนี่ยคนภูเก็ตจะชอบมากเลยพวกติ่มซำ
ครับ
ติ่มซำแบบภูเก็ตจะต่างกับติ่มซำแบบฮ่องกง เขาจะมีความเป็นแบบหมูหมูแล้วก็มีน้ำจิ้มพริกมะขาม
อือฮึ
นะครับตรงนี้คือติ่มซำภูเก็ตหรือขนมจีนภูเก็ตเป็นมื้อเช้า
เออทำไมต้องกินขนมจีน
คนภูเก็ตชอบทานขนมจีนใช่ใช่ครับ
ตอนเช้าไม่กินข้าวไม่กินโจ๊กเหรอ
โจ๊กก็มีเป็นข้าวต้มหมี่ซัว
อืม
ดังนั้นที่ผมบอกเลยว่าอาหารเช้าภูเก็ตอ่ะไม่เบื่อครับเจ็ดวันนี้คือคุณกินได้ทุกอย่างเลยขนมจีนปุ๊บแล้วเอาพรุ่งนี้คุณจะกินหมี่ซัววันรุ่งขึ้นคุณจะไปกินเอ่อเขาเรียกอะไรในเอ่อติ่มซำ
อืม
บักกุเตอะไรเงี้ยเราก็มีครบหมดเลย นะครับโรตีของภูเก็ตก็อร่อยเพราะเรามีชาวอิสชาวมุสลิม
อืม อืม
ที่อยู่ร่วมกับคนพุทธคนคริสต์ได้อย่างดีมากเลยอย่างที่เราเห็นถนนถลางที่จะมีร้านโรตีเห็นไหมฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ติดกับย่านคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือมื้อเช้า
อันนี้คือมื้อเช้าอย่างเดียว
ที่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือมื้อเช้า
มื้อเช้า
แล้วมื้อที่สองคือมื้อไหน
มื้อเที่ยงใช่ไหมครับ
อืม
มื้อเที่ยงก็จะเป็นอาหารใต้แบบนครหรือแกงหรืออาหารแบบจีนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็หลังจากทานเที่ยงเสร็จคนภูเก็ตจะตบด้วยมื้อที่สามคือประมาณบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้ามีผัดฮกเกี้ยนมีวุ้นบะชางโลบะซาเตะ สเตะนะครับอาโป้งโอเอ๋วนี่คือมื้อเย็น
เดี๋ยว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 ช่วยอธิบายหน่อยที่ที่ที่ได้ยินมาทั้งหมดชื่อแปลกๆนี่มันคืออะไรบ้าง
เอ่อโอเคครับก็มีผัด
โลบะนี่คือเครื่องใน
โลบะเครื่องในพะโล้แล้วเอามาทอด
อ่าฮะ
ครับมีผัดฮกเกี้ยนก็จะมีเป็นหมี่เส้นใหญ่แบบเอ่อหมี่เหลืองเส้นใหญ่แล้วก็ผัดหมี่น้ำนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีมีภูเก็ตก็จะมีหมี่น้ำหัวกุ้งเอ่อมีน้ำกุ้ง
อืม
นะครับตัวนี้นะครับที่น้ำซุปเขาจะหวานหวานกลิ่นหัวกุ้งเห็นกลิ่นกะปิกลิ่นกุ้งหน่อยนะครับโลบะสเต๊ะก็คือสเต๊ะไก่สเต๊ะหมูนะครับโอเอ๋วก็คือน้ำแข็งใสที่มีวุ้นเป็นอ่าคล้ายๆเปลือกของอ่าเขาเรียกกล้วย
อืม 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 เหมือนวุ้นกบป่ะเหมือนวุ้นกบไหม
อ่าเป็นวุ้นวุ้นเจลลี่อะไรประมาณนี้ครับราดด้วยน้ำแดงอะไรประมาณนี้ครับ
เออเออเออ อันนี้คือคือเที่ยงนะมื้อที่สอง
อันนี้ไปมื้อที่สามนะครับ
มื้อที่สามแล้ว
มื้อเที่ยงก็จะเป็นพวกกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่
อ่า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 มีมื้อที่สี่เหรอ
มื้อที่สี่ก็คือมื้อเย็น
อืม
นะครับมื้อที่สี่ก็กินมื้อเย็นพวกกับข้าวมีข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ส่วนมื้อที่ห้าคือมื้อก่อนนอน
อืมอืม
ก็จะเป็นพวกบางทีก็จะไปโอเต้าโอเต้าก็คือหอยติบผัดกับไข่ อาจจะเป็นโรตีรอบดึก
อืมฮึ
หรือจะเป็นพวกชาเย็น เอ่อโอวัลตินร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นมื้อก่อนนอน
มื้อที่หกมีไหมเดี๋ยวนี้ผมเห็นมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผับกลางคืน
อ๋อมื้อที่หก
หรือพวกประเภทที่ทำค็อกเทลที่เป็นค็อกเทลบาร์เยอะแยะเต็มไปหมด
เยอะครับแล้วก็ดีด้วยนะฮะเมื่อมื้อที่หกของภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ มีน่าสนใจเยอะๆเลยไม่ว่าจะเป็นหลายๆร้านบริเวณย่านเมืองเก่านะครับเอ่อ หลายๆท่านก็ได้รางวัลนะครับ
อืม
Mixology ตรงพวกนั้นนะฮะแล้วก็ร้านก็แต่งแบบเก๋ๆบรรยากาศก็ดี
อืม
นะครับมัน
ครับกาแฟทำไมเดี๋ยวนี้ภูเก็ตมาเยอะจัง
ฟูกาแฟภูเก็ตเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเปิดเยอะๆเนี่ยปิดไปเยอะไหม คือคือก็คือที่พูดนี่ก็คือไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะเพราะว่าพอมันเห็นโอกาสหลายคนก็มาเปิดกันแต่ว่ามันก็จะเหลือเฉพาะตัวจริงที่อยู่ไหวใช่ไหม
ก็มี อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
ก็จะมีมีมีร้านหน้าใหม่เข้ามาบางร้านก็ประสบความสำเร็จบางร้านก็อาจจะ
ปิดร้านไป
ปิดร้านไปใช่ครับใช่ขึ้นอยู่กับความเก๋า
อืม
ว่าใครสามารถ present ตัวกาแฟหรือเบเกอรี่ของเขาได้ดีกว่าการดีไซน์เพราะคนสมัยนี้นิยมอะไรที่มี concept มากกว่า
หมดเวลาของนักเดินทางแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Facebook T Partner กระเป๋าสุดสตรอง ไลน์ แอด Strong Luggage สนับสนุนโดย Wi-Fi และซิมการ์ดทั่วโลกกับ Easy Pocket Wi-Fi Facebook ไลน์ แอด Easy Pocket Wi-Fi สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express